เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว รบกวนเวลาเพื่อนๆสักนิดนึงนะครับ UgPhone เป็นโปรแกรมเปิดใน iCloud นะครับ ไม่ได้เปิดในมือถือเรานะ สมมุติเราไปเปิดเสร็จแล้วเนี่ย เราสามารถกดปิดได้เลยครับกดปิดมือถือได้เลย มันจะทำงานของมันเองนะครับ ซึ่งจะสามารถเปิดมือถือทั้งหมด 10 จอ สามารถโหลดเกมต่างๆ ในประเทศจีนได้ไต้หวันได้หมดเลยด้วย APK Pure ตัวนี้นะครับ สวัสดีครับมี Luckybear ครับวันนี้เราอยู่กันใน Yulgang จุติยุทธภพเลือดใหม่นะครับ ก็วันนี้เป็นข่าวมาใหม่ล่าแรงเลยนะโหคนรอมานานเลยนะครับ ว่าสรุป Yulgang มาวันไหนนะครับ ก็ตอนนี้ทางทีมงานออกมาบอกเองแล้วว่า มาวันที่ 13 พฤศจิกายนนี้นะครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่เอ่ยวันนี้วันที่ 7 นะแต่มีจะบอกว่าเดือนนี้เกมเปิดเยอะมากแล้วหมีเล่นยังขนาดหมีเป็นคนที่บอกว่าเล่นทุกเกมนะหมียังเล่นแทบไม่ไหวเลยโหเยอะมากจริงแต่ว่าไม่ต้องห่วงครับเล่นทุกเกมไม่ต้องห่วงหรอก ตายกันไปข้างอ่ะชั่วโมงนี้นะ แต่ว่าตรงเพจเขาจะเขียน 13 มิถุนายนนะเขาอาจจะเขียนผิดก็ได้เพราะว่าตรงนี้เขาเขียน 13 พฤศจิกายนคงไม่น่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้วเพราะว่าตอนนี้ตามสำนักข่าวอย่างเล่นเกมอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ลงหมดแล้วคิดว่าไม่น่าเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ที่จะมาพูดก็คืออะไรบ้างก็คือพูดทุกอย่างเลยรวมไกด์ที่หมีไปเล่นเซฟ จีนกับไต้หวันนะครับทุกอย่างเลยที่หมีรู้ทั้งหมดก็จะมาทิ้งให้เพื่อนๆเหมือนเคยนะแล้วก็จะบอกว่าไกด์อาชีพหมีทำไว้หมดแล้วทุกอาชีพเลยลองลงไปดูได้ครับแล้วก็เป็นในส่วนอาชีพไหนสบายสุดสุดซอยเลยโอ้โหตีลังกาสุดซอยเลย เซฟเราที่มาเปิดเนี่ยมันคือเซฟอะไรใช่ไหมครับก็ถ้ายังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็คือเซฟของไต้หวันนะไม่ใช่จีนนะครับซึ่งเจ้าต้องบอกว่าจีนเนี่ยหน้าตามันเหมือนของ Yulgang จริงๆมากกว่าแต่ไต้หวันเนี่ยชุด กับอาวุธอ่ะมันดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่มันแก้ปัญหาได้ด้วยการใส่แฟชั่นได้นะครับไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใด เดี๋ยวมีพูดเรื่องอะไรก่อนดีเดี๋ยวขออนุญาตแจก10โค้ดก่อนเลยโค้ดหมีไม่ทิ้งไว้ตรงนี้นะโค้ดหมีไว้ใต้คอมเมนต์นะเพื่อนๆสามารถที่จะ เปิดปุ๊บเพื่อนๆเอาโค้ดไปใส่ได้เลยมีสัตว์มีช้างฟรีมีโค้ดผู้เล่นใหม่อะไรแบบนี้เอาไปใส่สำหรับช่วงแรกไปก่อนได้นะครับถ้าเกิดหมีมีโค้ดอะไรหมีก็คงรวมมาแจกเพื่อนๆอีกนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตพูดถึงก่อนเลยละกันเรื่องแรกคือรวมไกด์ผู้เล่นใหม่นะครับเกมนี้มีหลายอาชีพก็จริงแต่ว่าหมีเล่นมาทุกอาชีพแล้วหมีก็บอกได้เลยว่าดาบกับทวนง่ายสุดแล้ว ง่ายสุดแล้วครับทำไมมันง่ายสุดเพราะว่า2อาชีพนี้มันถึกมากแล้วก็ดาบเลเวล55มันมี skill หมู่ตี5ตัวมันเลเวลไวมากดู top เซฟของไต้หวันกับจีนเลยดาบก็คือที่1หมายถึงเลเวลนะแต่ในส่วนPVP ไม่ใช่นะดาบไม่ได้ PVP อันดับ1นะ ดาบมันต้องมีสะท้อนขั้น2ก่อน มันต้องมีสะท้อนก่อนแต่ตอนนี้ก็ คือแต่เราพูดถึงไงถ้าเกิดเพื่อนๆเล่นแบบสายฟรีใช่ไหมเราก็ควรเลือกตัวที่ถึกใช่ไหมตัวที่แบบไม่ต้องทำของเยอะก็เป็นดาบกับทวนอันนี้หมีทำไกด์ไว้แล้วสำหรับผู้เล่นที่แบบว่าอยากจะเล่นก็สามารถดูใต้คลิปหมีได้เลยหมีลงไว้เรียบร้อยหมดแล้ว เอาถามว่าธนูอาชีพอื่นมีไกด์ครับมีบอกอัพปานก็สามารถดูได้อีกลิงก์หนึ่งหมีรวบรวมทิ้งไว้แล้วเดี๋ยวบอกจุดดีจุดด้อยของแต่อาชีพก่อนดาบ ถึกที่สุดในเกมเลือดเยอะแล้วก็ตอนจะมีปัญหาแค่โจมตีเบาแต่ว่าตอนช่วงเลเวล1ถึง54เนี่ย จะลำบากสักนิดนึงเพราะตีเบาแต่ถึกปล่อยยาวได้เลยแต่พอ55มี skill หมู่เสร็จชีวิตเปลี่ยนเลยเลเวล100คนแรกแน่นอนถ้าใครกะว่าเร่งหาของหาอะไรแล้วก็เป็นตัวละครที่หาเงินดีที่สุดในเกมด้วยก็อย่างที่บอกมันถึกไม่ต้องซื้อยาไม่ต้องอะไรนะครับไปบอดข้ามเลเวลก็ได้ต่อไปเป็นในส่วนทวนนะครับทวนก็เป็นอาชีพรองโกงลงมาลองลงมานิดนึงเพราะว่าทวนนี่สบายตั้งแต่เลเวล1เลยเพราะว่าเป็นอาชีพที่น่าจะตีแรงสุดในเกมมาแหละที่หมีลองมานะแล้วก็ตัวทวนค่อนข้างถึกมากไม่ต่างจากดาบเลยเพียงแต่เลือดอาจจะน้อยกว่า ซึ่งทวนเนี่ยถ้าเกิดเรากะว่าแต่ skill หมู่ทวนมีตอน115ทวนมี skill หมู่ตอน115แต่อาจจะนานสักนิดนึงแต่คือทวนเนี่ยเพื่อนๆอัดของนิดหน่อยสามารถตีเป้าเดียวแรงที่สุดในเกมมาแหละ ก็หมีก็ให้2อาชีพเนี้ยสำหรับผู้เล่นที่ประกาศว่ากะจะบอด Yulgang ไปขายบาทเกมนี้ขายบาทได้ไหมคำถามยอดฮิตเลยขายบาทได้ครับ Yulgang เนี่ยเราสามารถเข้าร้านได้ตามเมืองเลยต้องเติมบัตรพาสก่อนนะเติมบัตรพาสก่อนหมีจะมีใต้คลิปไว้หมดเลยเดี๋ยวหมีจะเขียนไว้เลยลิงก์นี้ค้าขายทำเงินอะไรอย่างเงี้ยลองกดเข้าไปดูได้เลยครบเลยครบถ้วนทุกอย่าง แต่ว่าอันนี้หมีคงไม่พาไปดูนะเพราะว่า <laughs> หมีทำไว้หมดแล้วอะแล้วก็อีกอย่างลิงก์หมีมันก็มันเกมมันน่าจะลืม ID ไปแล้วแหละเมอมันเข้าแล้วมันไม่เจอนะแต่ว่ามีลิงก์ที่หมีทำไว้หมดเลยลองไปดูได้ครับใต้ลิงก์มีหมดซื้อขายยังไงใช่ไหมเติมพาสเสร็จแล้วไปตั้งร้าน ทีนี้คือค่าเงินเกมนี้เราสามารถตั้งได้ตามใจฉันเลยจะตั้งบาทหนึ่ง2 บาท500 1,000ก็ได้ก็คือเพื่อนๆก็สามารถไปขายได้หมีบอกหมดแล้วขายอะไรพวกหินป้องกันหินโจมตีเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยขายได้หมดครับแล้วก็เป็นในส่วนทำออฟเทพๆมาอย่างเช่นเพื่อนๆอาจจะใส่แบบป้องกัน8 4 ชิ้นใช่ไหมแล้วก็ตีบวก10โหอย่างนี้ขาย 2-3 พันสบายเลยหรือจะเป็นในส่วนอายุถ้าเกิดเพื่อนๆอยากเล่นรวยนะแนะนำให้เล่นดาบ เพราะว่าคนเล่นดาบเยอะเท่าที่หมีลองไปดูผลโหวตอะ 70% ของคนเล่นเพราะว่ารู้สึกว่ามันน่าจะง่ายสุดแล้วแหละ นั่นแหละก็เราก็ไปทำอาชีพที่คนเล่นเยอะสุดถูกไหมเพราะว่าสุดท้ายเราทำของไปยังไงคนมันก็ซื้อแน่นอนเพราะคนเล่นเยอะสุดหมีบอกนะดาบกับทวนคนเล่นเยอะสุดกล้าพูดเลย ลองมาน่าจะเป็นหมอเพราะหมอนี่มันแบบมันเป็น choice บังคับว่าต้องมี ลองมาน่าจะธนูก็คนเล่นเยอะแต่หมีจะบอกว่าธนูเกมนี้เล่นยากครับเพราะว่าตัวป้องกันของธนูมันน้อยมากเลยอะคือตั้งแต่35ขึ้นไปมอนมันลุมถ้าธนูแบบไม่ทำของแน่นๆหน่อยเล่นยากแล้วมันบอดยาก นั่นแหละเกมนี้มันเหมาะกับการบอด24 ชั่วโมงครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆไม่อยากดูแลก็ไม่ควรเล่นพวกอาชีพที่มันบางๆอย่างพวกกระบี่หรือว่าพวกไอ้นั่นน่ะธนูแต่มันเล่นได้นะถ้าเพื่อนๆที่ชอบอาชีพไหนอยากเล่นเล่นได้ไม่ว่ากันแต่คือก็ต้องมีงบประมาณเล่นต้องแบบไปซื้อหินป้องกันมาอัดทุกชุดอะเวลาข้ามเลเวลอะอาจต้องตีบวกเยอะกว่าพวกดาบกับทวนดาบกับทวนนี่หมีบอกเลยนะ status พื้นฐานเลยใส่เอาอย่างชุดก็ใส่หินป้อง35 4 ชิ้นอย่างเงี้ยเราก็ตีบวก5ตีบวก4จบแล้วแม่งบอดตามเลเวลคือโดน1หมดถ้าเป็นทวนกับดาบนะ แต่ถ้าเป็นธนูนี่ไม่ใช่ครับธนูนี่มีเห็น70ขึ้นไปโดนที100 200โดนลุมไม่ได้คือมันเป็นอาชีพที่ต้องดูแลมากธนูแต่ว่าอย่างที่บอกคือธนูก็จะมีข้อดีคือการ war หรือว่ามีสงครามฝ่ายอย่างเงี้ยตีกัน save หนึ่งอ่ะตลอดเวลาธนูนี่จะยิงมันมากแต่ดาบกับทวนก็เหมือนเอาพูดตรงๆก็เหมือนแบบเข้าไปแทงเขาอะ แต่ทวนก็จะดีกว่าดาบหน่อยคือทวนมันจิ้มที2ทีตายเลยถ้าสุลต่านเล่นนะแบบอัดหนักๆอะ ดาบ PVP ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่อันนี้พูดตรงๆนะคือมันต้องมีสะท้อนอย่างที่หมีบอกอะถ้ามีสะท้อนอะโหด ไอ้พวกแบบยิงเป้าเดียวตายจะเป็นพวกทวนกับธนูมากกว่าที่มีเห็นนะ แล้วก็ในส่วนกระบี่เป็นอาชีพที่ต้องมีงบประมาณพอๆกับธนูต้องอัด คือกระบี่มันเก่ง late game อ่ะคือเพื่อนๆต้องไปอัดหลบหลีกตอนหลังนะแต่ช่วงแรกเขาก็ทำป้องกันหมดมันยืนไม่ได้ แล้วก็กระบี่ตัวนิ่มเหมือนธนูเลยครับแต่ว่าอย่างที่หมีบอกคือถ้าเกิดเพื่อนๆชอบอาชีพไหนแล้วแบบว่ามีคุณทรัพย์อยากอัดมันก็เล่นได้หมดทุกอาชีพแค่นั้นเอง ต่อไปถ้าเกิดสมมติคิดว่าจะบอทใช่ป่ะหาเงินง่ายอาชีพอะไรสบายสุดในการหาเงินก็คือดาบกับทวนแน่นอนครับ 1,000,000%เลยที่หมีเล่นมาเนี่ย ดาบนี่คือแบบทำนิดๆหน่อยๆอ่ะยืนสบายแล้วมอน55 60ก็โยนโดนหนึ่งเหมือนเดิมแถมดาบนี่คือแบบตีที5ตัว ตอน skill 55ตีที5ตัวหาเงินง่ายทุกอย่างดีไปหมด แต่มันก็อาจจะมีข้อเสียในเรื่องแบบ war เพราะว่าตัวเองต้องเข้าไปแทงไงใช่ไหมระยะประชิดส่วนถ้าเกิดเจอพวกยิงไกลๆมันก็ลำบากหน่อยถ้าโดนลุมอ่ะประมาณนี้นะครับ มีคำถามอะไรอีกไหมรวมไกด์ผู้เล่นแล้วนะหมีวางไว้ขายบาทต่อไปเป็นส่วนเติมแพ็คหมีก็ทำไว้เรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆไปดูใต้คอมเมนต์ได้เลยเติมแพ็คอะไรคุ้มสุดอันนี้บอกได้เลยว่าอาวุธแดงครับอาวุธแดงเติม part คูณ XP part ก็คือตั้งขายของอันนี้ basic ทุกคนต้องเติมหมดไม่งั้นตั้งร้านขายของไม่ได้ก็ขายของไม่ได้ถูกไหมครับ แล้วก็ถ้าอาวุธแดงมีงบประมาณในช่วงแรกมาใส่ตั้งแต่เลเวล1เลยคือเพื่อนๆตีบวก10ได้ก็คือสบายเลยครับอย่างทวนนี่พลังโจมตี200เลยมั้งเริ่มมาเลเวล1อ่ะถ้าเริ่มมาบวก1อ่ะใช่ป่ะถ้าตีบวก10ก็จิ้มที่1,500ทวนมันก็จะเวอร์ไปเลยตั้งแต่เลเวล1ถ้ามีงบประมาณนะอย่างที่บอกเหมือนกันถ้าเกิดจะเล่นธนูมีงบประมาณอัดเยอะ ก็ธนูบวก10เลยก็มันก็เล่นง่ายเห็นปะอยู่ที่ทุนนะครับแต่ว่าสายฟรีสายเติมน้อยหมีก็เชียร์ให้ดาบกับทวนมันไม่ต้องทำของเยอะ ต่อไประบบอาธรรมกับธรรมะเป็นไงเกมนี้ก็คือมีการวิ่งใส่กัน save หนึ่งครับแต่ว่ามันจะมีเวลาแต่ว่าหมีอ่านไม่ออกนะต้องขออภัยนิดนึงมันจะมีเวลาใส่กันตลอดเลยแล้วบางทีมันมีสงครามฝ่ายอ่ะบางคนที่ไปบอทอยู่ย่อยอื่นมันจะเรียกไปย่อยหนึ่งนะที่หมีเล่นบางทีหมีบอททิ้งไว้เอาชิบหายแล้วมันมาย่อยหนึ่งแล้ว มันเหมือนดึงให้มาสู้กันตลอดเวลาเพราะฉะนั้นแล้วฝ่ายธรรมะกับอธรรมก็มีผลกับเกมนี้มากประมาณ 50% เลยเพราะว่าเวลาเราฆ่าเขามันจะได้แต้มยศเอาไป up status ครับเพิ่มยศ มันจะเพิ่มช่องด้วยหลายอย่างมีประโยชน์ยังไงก็ต้องตีกันนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่มีรวบรวมไกด์ผู้เล่นใหม่ทุกอย่างแล้วเราก็แจก10โค้ดนะครับเผื่อใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับ Yulgang ก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับหรือว่าอยากให้ มีอะไรพูดคุยบอกได้เลยว่าสรุปเซฟเป็นอะไรเขาก็บอกว่าไต้หวันนะแต่เขาอาจจะกลับ run ไปจีนหรือเปล่าเพราะอย่างที่หมีบอกคือจีนคือเป็นเวอร์ชัน PC 99% เลย จะมีแค่เรื่องอย่างเดียวก็คือ มือถือมันเล่นง่ายกว่าคอมหูคอมสมัยนั้นมีเล่นนะยุค 90 เอเจซอฟ Yulgang อะจำได้เลย ว่าจะอัพเลเวลแต่ละเวลโอ้โหตึงมากตายที5%นี่ร้องกรี๊ดเลยนะจำได้เลย แต่ถ้าเกิดเป็น Yulgang มือถือก็จะเล่นง่ายก็ตามคอมก็ตามแพลตฟอร์มเกมมือถือต้องเล่นง่ายกว่าคอมอยู่แล้วครับไม่งั้นอย่างนี้ใครจะมานั่งเล่นมานั่งหมดสมัยเล่นมือแล้วถูกไหมมานั่งเล่นมือจิ้มที่แล้วผมตีแล้วครับผมกดยากก่อนนะครับโอ้ไม่ได้แล้วสมัยนี้มันอะไรมันอย่างนั้นไม่ได้แล้วนะครับประมาณนี้ อ่ะก็ได้นะครับรวบรวมไกด์ผู้เล่นทุกคนแล้วก็ใครมีคำถามอะไรก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับแล้วเจอกันนะครับผม